แชมป์มวยไทยไฟท์ปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีที่ผ่านมาด้วยในรุ่นนี้เลยนะครับเจ็ดสิบ
ครับ
กิโลกรัมครับ
รุ่นนี้เขาคลองอยู่ครับโอ้โหนี่ฮะ
มีมีท่านสส
ครับสสในพื้นที่เลย
ท่านสส ใช่ครับ
นะครับสสหนุ่มๆเลยฮะโอ้โหนี่แก้แต่งตัวเนี้ยบมากหล่อจริง
โอ มีคนนักการเมืองหนุ่มๆมีความรู้มีความสามารถเยอะนะพะเยาอ่ะ
ก็เรียกว่าคนรุ่นใหม่
ใช่ครับ
บางทีเราต้องยอมรับนะ
ใช่ครับก็
บางสิ่งบางอย่างของคนรุ่นใหม่
คือ มันจะสามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างรวดเร็ว
ถูกต้องครับ
บางสิ่งบางอย่างนี่ระบบราชการอาจจะมีความเยินเยอะอยู่บ้างนะครับ
ครับ เอาละฮะ ขอบคุณทางผู้บริหารครับยังอยู่กับเราครับยกแรกครับสูงกว่าแน่นอนครับแจ็คคูเปอร์ครับ
อ่า
ส่วนทางของน้องโอก็ขยับเข้าหาแล้วครับ
ก็ได้สอบถามน้องโอก่อนชกนะครับว่ากดดันไหมครับ เขาบอกว่าบนเวทีเนี่ยแน่นอนแหละครับ คู่ต่อสู้เขาก็เดินทางมาถึงตรงจุดนี้ผ่านเข้าชิงมาได้นี่ก็ต้องมีความกดดันและการชกในบ้านเนี่ย
ครับ ฮะ
แม่มันเหมือนว่าแพ้ไม่ได้แต่อาวุธบนเวทีมันแพ้ได้
ที่สำคัญเขาอยู่อำเภอเมือง
ครับ
ตอนนี้อำเภอเมืองไม่มีใครอยู่บ้านแล้วโจรขโมยอย่าเพิ่งเข้าไป
ครับ
มาดูมวยกันหมดแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
ทั้งจังหวัดเลย
อ่า
นะฮะ ที่นี่อากาศดีครับเมืองสงบคนน่ารักครับ
ถูกต้องครับ แล้วก็ มีความเย็นเยือกมีความหนาวหน่อยๆนะครับณตอนนี้ครับบรรยากาศเอาเตะขาครับน้องโอ
ครับ คิดดูตอนเช้าหมอกออกตรงทุ่งของวัดพะเยาอ่ะน้ำน้ำทั้งหมดอ่ะ
เราเรามาถึงสิบเอ็ดโมง
อ๋อเขาบอกตอนเช้าพรุ่งนี้เช้า
อ๋ออ๋อเขาว่ากันว่า
เราจะนั่งจนเช้า
โอเค
ดูบรรยากาศช่วงเช้าแต่ตอนนี้มาดูบรรยากาศคู่นี้ก่อนครับโอ้ย
อ่ามัดหนึ่งสอง โอ้โหเอ้า
โอ้ยฮุกซ้าย เข่าอ่อนหรือเปล่า
เสียหลักด้วยนะครับในด้านของแจ็ค
เอาละเห็นช่องเห็นทางแล้วครับเห็นอย่างนี้ครับเห็นช่องเห็นทางแล้วครับ แม่หมัดหนักด้วยครับน้องโอครับ เกรงหมัดแล้วครับตอนนี้
ขยับเข้าไปนะครับขยับเข้าไปครับพยายามจะแย็บซ้ายไว้ก่อนนะครับแจ็คอาศัยยาวกว่า แต่ว่าน้องโอได้ยังหนานะครับนี่ครับโดนกระจับนิดหน่อย
ยาวได้ยาวหนาได้หนักครับ
ขยับเข้าไปครับแจ็ค น้องโอยังไม่ปล่อยขวานะครับ
โอ้แกบังดีนะเนี่ยแกบังเป็นด้วยนะ โอ้แจ็คคูเปอร์นะฮะ โอ้สเต็ปเท้าใช้ได้ครับแจ็คคูเปอร์ หมัดน้องโอยังไม่ถึงครับยังโดนไปปลายหมัดยังโดนเบาๆอยู่
สร้างจังหวะนะครับแหมพยายามจะเตะพับในครับเนี่ยครับอาการเกร็งของน้องโอนี่เห็นเลยนะครับ
ครับ
ยกต่อไปคงจะผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น
แน่นอนครับยกแรกเราดูเกร็งๆกันครับการเข้าจังหวะทำจังหวะออกยังดูไม่สวยงามครับ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวได้หมัดมา
โอ้โห
แล้วครับหลับเลยครับ
เรียบร้อยครับ
หลับคาเชือกเลยครับ
จับแล้วฮุกซ้ายครับเต็มๆครับไม่น่าขึ้นไหวครับ
โอ้โห
โอ้ยหนักจริงๆครับ
เอาละครับ วันนี้น้องโอชอห้าพยัคฆ์
รอดไหม รอดไหม
ไม่น่ารอด
ไม่รอดครับโอ้ยเรียบเรียบร้อยครับ โอ้ยจับขวาแล้วฮุกซ้ายครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพช้าๆครับว่าโดนหนักจริงๆครับ ฮุกซ้ายนี่ฮุกเต็มๆครับ โอ้แจ็คคูเปอร์ยังนั่งงงๆอยู่เลยครับว่าโดนลูกไหนอย่างไร
ใช่ครับยังซึมอยู่นะครับโอ้โหนี่คอพาดเชือกเลยนะครับ จังหวะโดนซ้ายของน้องโอครับ เอาละครับ สะดวก หารักแท้ได้สบายๆแล้วครับวันนี้ดูภาพช้าครับเตะขวาไปก่อนครับเตะขวาไปก่อนเกี่ยวได้พยายามจะต่อยคืนครับแจ็คคูเปอร์ โดนซ้ายนี่จังหวะแรกนะครับก็ยังโดนไม่เต็มดี
โดน โดนท้ายทอยยังยังยังเขาอ่อนแหละครับ
แต่ดู
แต่ลูกนี้ครับจับขวาจับจับแล้วดัน ดันครับ
พยายาม
ไหลโอ้ยไหลไหลแล้วแล้วตามฮุกซ้ายลูกนี้แหละครับนี่แหละครับ
ไม่ได้
โอ้โห
ไม่ได้เกรงแน่นอนครับ เป็นจังหวะไม่ได้เกรงครับ เนี่ยครับ ขวาไปก่อนนะครับไม่โดนครับแต่ว่าซ้ายนี่ครับโอ้โหต่อยไปตามสัญชาตญาณครับ และจังหวะไม่ได้เกรงของแจ็คคูเปอร์ครับคอพาดเชือกครับ เนี่ยครับโดนซ้ายครับ โดนซ้ายแล้วหลับไปแล้วนะครับนะ
โอ้ยตาลอยไปเลยครับ
ครับ หลับไปแล้วนะครับนะหลับไปแล้วนะครับ
ประกาศเสียงดัง The winner is น้องโอชอห้าพยัคฆ์จากพะเยา
เอ้ ยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ